สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับ มื้อนี้แอดพาพ่อพี่น้องทุกทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ วัดปู่เจ็ดสองนะครับมาติดตามตัวเลขฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ซึ่งงวดที่แล้วนะครับปู่เพิ่นกะให้ไว้กะคือหนึ่ง เก้าห้านะครับกะ แตกสามตัวแต่ว่าเป็นสามตัวโตดครับพ่อพี่น้องครับ อ่าสำหรับงวดนี้นะครับเราก็มาติดตามต่อซึ่งปู่เพิ่นก็ได้ละละตัวเลขก็ได้ซึ่งเพิ่นสิได้ตัวใดนะครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ท่านที่เข้ามาแล้วเนี่ย นะครับเดี๋ยวมาติดตามไปพร้อมๆกันมาติดตามฟังไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แน่นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อม เพื่อจะได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่องบุญพารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอาสำหรับปู่ที่ให้ตัวใดสำหรับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกห้า นะครับ มาฟังไปพร้อมๆกันครับ ว่าปู่สิเน้นตัวใดให้ตัวใดในลักษณะจังไดให้ฟังดีๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
เฮาเฮาให้เน้นให้คือตัวหลักมันคือแบบแปดกับเก้า
ค่ะปู่
อืมเขาก็บอกปานนั้นเด้อืม
ค่ะ
<laughs> คือตัวตัวมาใช้คือแค่นี้อ่ะนี่คือสี่แปดสี่เก้าห้าแปดห้าเก้าแล้วก็เก้าหนึ่งกับสองนี่ก็หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้ามันก็ได้แล้วนะเรียกเรียกวิแค่นี้นะ
ปู่ก็ว่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือตามเขากับตาความฝันนั่น คือตาความฝันแน่นี่นิมิตแน่คือตัวนี้นี่เออคือเก้าหาเก้าเกณฑ์เล่นได้รอดอืมคือจะไปนี่
อืม
คือเรียกมันถ้าผู้จับเป็นผู้เสี่ยงเขาเจ้าก็ได้ดอก
ค่ะแม่นผู้ผู้เพิ่นเขาเจ้าจับเป็นเนาะปู่เนาะ
แม่น นั่นเด็กเขาก็เน้นเขาเน้นอยู่แปดกับเก้านี่เขาเขาอย่างไว้แล้วนี่
อุ้ย
จับใส่กันก็เข้ากันอยู่เนาะ
แม่นก็แค่แค่
อืม
สุดสุดโตนี่คือว่าบางทีมันมันมายากตัวที่นามาคือหาแปดหาเก้ายังว่าอยู่ทำไม
ค่ะ
อืม
ปู่ได้เว้าอยู่
คือคือเขาก็ประกอบไปแล้วนี่แต่เขาบ่เลี้ยงกันซื้ออืมถ้าปล่อยไม่ว่ากันตัวเดียวนี่เออปล่อยเขาเจ้าที่บ้านเขาเจ้านี่
ค่ะ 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 อืม
คือเก้าหา
ปู่ก็ว่าอยู่คันบ่
อืม
ใดบ่มีแปดมีเก้าเนี่ยบ่ได้กิน
สี่แปดเนาะ
แม่น
ตัวสามตัว
มันก็แค่นี้ล่ะตอนนั้นนะคือเลข
สี่สองแปด
บักบักเลขเงินที่เขาเจ้าเอาไปเลี้ยนนั่นไปวิ่งเลขวิ่งนะ
ค่ะ
คือสูตรของเขาตัวนี้ล่ะบักหนึ่งกับสองนี่วิ่งเงินบักสามล้านวิ่งสามล้านนี่
ค่ะ จ้ะ อืม
นี่นี่งวดนี้มันมาตัวนี้นี่อืม
อืม
นี่สองกับสาม
อันนี้ของงวดนี้เนาะ
อืม
เอองวดนี้นี่ อันบ่ได้จับให้นี่เพราะเพราะว่าเขาเอาเอาสูตรสามสูตรนี่แหละ
ค่ะ
ของสามสูตรนี่คือสูตรแปดกับเก้างวดนี้
ตัวเดียวกันแล้วเนาะ
แม่สูตรเดียวกันแปดกับเก้างวดนี้มันมาเก้ากับศูนย์อืม สองตัวนี่นี่ แล้วสูตรสี่กับห้านี่มันก็มาตัวเก่า มาสี่กับห้า
มาตัวเก่า
อืม
หนึ่งกับสองนี่มา
อืม
สองกับสาม
สองกับสาม
อืม
นั่นละตาคิดว่านั่นเฮากับบ่ทันมันบ่ได้เพราะว่ามันนั่น มันเดินยาวแปดยี่สิบงวดแล้วอามันจะลดก็ได้นะ
อืม
ตามหันมันอยู่มัน <laughs> ตั้งวันนี้นี่คือถ้าเฮ็ดเบิดสุดๆนี่สิมันอยู่อืม
อืม ค่ะปู่
อืมสิประกอบให้ได้เพราะส่วนหัวก็เครื่อง
ก็ลองเบิ่งอืม
เฮ็ดได้ประมาณประมาณยี่สิบกว่าสูตร
ลองเบิ่งครับอาจารย์
นะ
ก็ลองเบิ่งเนาะ
แม่นนี่คือให้เขาเจ้าไปจับก่อนนะจับเบิ่งก่อน
เออตอนนี้ว่าพออาจารย์ยังบ่ได้ตัดหรือว่าบ่ทันประกบกันนี่บ่
แม่นบ่ได้ประกบ
บ่ทันแล้ว
แม่นบ่แล้วนี่คือมาหันเฮาเฮาก็ประกบจังอย่างเบิ่งมันบ่นี่คร่าวๆแล้วก็มา นั่นนี่มาดิประกบแล้วมันมาฝันดีอืมฝันเห็น ล้อเก่านะแต่ฝันแบบนี้นี่เก่ายืดแล้วว่าซั่น หลักการมันนั่นถ้าน้ำนี่เออไปรดน้ำเพิ่นนี่น้ำลัทธิอัน ปูฝันนี่มันสิเป็นอันสองนี่น้ำ
อืม
ยันไว้สองแปดโอ้ยมันบ่มาสองเก้าแล้วคิดอยู่ดิ แม่นดิ ก็เลยเอาตัวนี้ไปแล้วนะ
ฝันดีอยู่เสียเนาะฝันดีอยู่ดอกว่าฝันดีอยู่เขาฝัน
อืมหมายความนี่ตางวดงวดนี้ก็ ถ้ารถเลขตารางรถถ้าบัตรเลขตารางรถนั่น
อืม
นี่ มันเริ่มนั่นแล้ว
อืม
ตารางเขานี่
อืม
ทุ่มจับเขาเจ้า
ค่ะเริ่ม
หมดมักตารางไหม
ตารางนี้มาแล้วเป็นบ่ปู
แม่นเริ่มเริ่มเริ่มมาแต่ว่าตางวดงวดนี้คิดว่าตารางนี่ที่ให้เขาทั้งบนทั้งล่างนะอืมหาสูตรจับ
เริ่ม อืม อืม
สมามันก็ดีเฮาสิสบายปูเรียกปูเกสองสมาก็สิยินจัดตารางนี่แหละ
ค่ะ
อืม ในตารางที่เบิ่งสายมันเดินสายใดนะ
ค่ะ
ครับ
เบิ่งซุมสูตรนั่นสูตรนี้เฮามาประกอบกันมาหันกะ เรียกตาราง เรียกตารางมันเข้าสูตรนี้ กับเรียกตาราง มันสิมี สี่สองสี่สองแปดเก้าเท่านี้เลยนี่ ตรงกันนี่เออราคาก็มี แต่มันสิเหลือสี่สี่โต๊ะนี่เออมันสิง่ายลงน้ำเป็นรางอืม บ่ฮู้ว่ารางบนนะ ตางวดนี้เนี่ยที่ส้นส้นกันนะ ส้นกันก็สิบ่เหลือหลายโตเด้มันก็มาตัดออกอีกเด้อืมเป็นสูตรนี่ อันนี้มีสี่มีศูนย์ แล้วก็มีสองสี่ศูนย์สอง ว่ามันมีแค่นี้ป่ะ ห้าเนาะสี่ห้า
อืม
ศูนย์สองสองศูนย์
อืม
สี่ห้าสองศูนย์
ค่ะ
ก็เลียเลียแค่นี้เออมันสิเลียหน่อยลงเด้
เออ
อืมสี่ห้าสองศูนย์นี่
อันนี้อันนี้คืองวดต่อไป
สุดไหมอืม
แม่นงวดวันที่หนึ่งนี่แหละ
ถามว่าประกบกันมันสี
หนึ่งเดือนสอง
เออเขียนเลขตารางมา
ได้ยักตัวนั่นบ่
แม่น
ก็เลขเลขสูตร
อืม
เอาสองสอง
จดจดเบิ่งตาเรียกกัน เรียก ถ้ารถนี่บ่เกินนั่นบ่กล้ารถพอสองอันสุดเรียกปู แต่เก่าวะ
ค่ะ
อืม ถ้าถามมาประกอบใส่ตารางนี่มันรุดยากเด้ถ้าได้ขึ้นตาราง ตัวนี้มันมาเก่าตัวตัวนี้เพิ่นบ่มีเก้าอืมเก้านี่อาจไปล่างก็ได้บัดหรือไปบนก็ได้ ถ้าใส่ตารางมาตารางมันไปมันไปล่างนี่ตาราง มันสิเหลืออยู่ห้า ห้าสี่สองศูนย์นี่ สี่ห้าสองเออสี่ห้าสองศูนย์ มามันประกอบ
มีศูนย์มีสี่มีห้า
เออมันเรียนเลขสี่ตัว
มีสอง อันนั้นมีสามอันนี้มีหนึ่ง
แมน แมน
อันนั้นมีเก้าอันนี้บ่มีเก้า
แมนเขาก็ต้องเอาตัวมันมันตรงกันนะถ้าตรงกันมันถือลดยาก
ครับ
ตรงกัน บ่เป็นตามาอยู่บ่ สี่ศูนย์ห้าศูนย์นะ
เนาะปู
<laughs> มันบ่ได้มาหลายงวดเด้เนาะ
ถ้าเร่ง ถ้าเร่งใส่คืองวดก่อนก็สิเป็นห้าศูนย์เนาะปูเนาะ
<laughs>
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
นึกก่อนหาเก่าเลยดินี่มาเลย
ค่ะแม่นแม่น
วันนี้ก็สิสองห้าศูนย์บ่สามารถ มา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 ตรงเก่านี่นี่
ค่ะ
หนึ่งห้าเก้าวันนี้สองห้าศูนย์บ่
ค่ะ ค่ะบ่สองห้าศูนย์กับหนึ่งห้าศูนย์เนาะปูประมาณนี้เนาะคันคันคือคืองวดก่อนได้นี่
มันมันเป็นได้แล้วนี่
ค่ะ
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ถ้าบัก ถ้าบักซี่มากก็สองสี่ศูนย์
อืม
โอ้ผลสิมาละ
สี่มากก็เป็นสองสี่ศูนย์เนาะ
แม่น
ถ้าหามากก็เป็นสองห้าศูนย์
คืออันไปเบิ่งหลายๆสูตรกันจังซี่อันลงไว้ให้อือเพราะว่ามันอัน
ค่ะ
บ่อยากให้ เอฟ ซี หยังเสียเงินนำ
ค่ะ
เพราะเป็นเงินก็บ่อยากลงนะอันนี้ก็ให้เขาเจ้าไปจับเอา
ค่ะ ค่ะ
จับเบิ่งเลขเลขติดนี่น้อยนักนะมันสิหลุดนะ
อืม ค่ะเลขติดนี่เนาะค่ะปู
อืม แม่น มานี่ว่าอยู่นี่เออบ่กล้าหลุดเพราะสองสูตร บ่พร้อมกันเพราะสองสูตรจับใส่กันรวดนี่เฮาจังแปดจังเก้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ว่าสูตรแต่ละสูตรมันก็เดินดีอยู่สูตรของเฮานะเฮ็ดมัน
ค่ะเพราะว่ามาตามต่อผู้ผู้เพิ่นเบิ่งเป็นผู้เพิ่นจับทางของปูเจ็ดสองถือเพิ่นสิจับได้เลยค่ะปู
แม่งก็ แม่งเขาเจ้าที่เบิ่งกันแค่นี้เขาเจ้าเบิ่งออกแล้วนี่นี่
ค่ะ
ซุบเสียงเขาเจ้านี่เขาเจ้ารอตัวนี้ล่ะตามหมวดนึงนี่เคยเคยนำตารางอืมตารางนี่เขาเจ้าจับตาราง อืมตารางเขาประกอบไว้นี่เขาเจ้าไปประกอบใส่เลขเขาเจ้านะถ้าว่ามีเขาเจ้าเลขดับเขาเจ้าเขาจะตัดออกตัดออกเหลือหน่อยเขาเจ้าอะจับถูกแล้ว
ครับ
ตาราง บ่ แต่เก่าอัน ถ้ามาแบบนี้มันมาสายาปูทันทีเลยดิ
ค่ะ
สองเจ็ด <laughs> ปูเจ็ดสองสองเจ็ดนี่ก็ดี เออมันพร้อมมาครบครบรอบมันนะนี่นี่
ครบรอบมันบ่ปู
แม่นครบรอบเพราะว่าเลขมันบ่ใครมาจังซี่เสียเด้
อ๋อ
ถ้าตัวนี้สองตัวมานำกันมันจะมาโหลดดิสองเจ็ดโหลดดิเลขอะ
อืมสองเจ็ด
เนาะ
อืมศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสองเจ็ดเต็มเต็มเลยเด้มันจะมาว่า
อืม อืม สามารถเนาะปูเนาะ
แม่นถ้าถ้ามันมาลักษณะนี้นะ
อืม
อืม
พิจารณาเบิ่งเนาะครับ
แม่น
หันมาสั่นก็ เออได้โชค
<laughs>
เออ
มาก็เป็นว่าสั่น
อ่า
ก็ดี
หนึ่งสองเจ็ด
เวลาก็มีเวลาเฮ็ด
ศูนย์สองเจ็ด
เออสูตรให้มันเรียบร้อยกันมื้อสองมื้ออืมก็สิลงอันเลขได้อืมประกบคู่ให้ได้
อืม ค่ะ ค่ะก็สิ
แม่น
ก็ค่อยสิมาตามต่ออีกเนาะปูเนาะ
แม่น แค่นี้เฮาประกบยังบ่ถึกนี่เออสองแปดมันผลมาสองเก้าตาเฮาก็ว่าสองตัวละอย่าง
ค่ะ
เลขแปดกับเก้า ถ้าเอาอีกคู่หนึ่งมันคือคือเป็นสองเก้าล่ะนี่แต่ที่ลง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 มาหันนะอืมก็ลงอีกเพิ่มอีกคู่หนึงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืมอันนี้ก็สิย่างเก้ากับศูนย์เนาะปู่เนาะ
มันก็นั่นบ้านไหนดิพอเขาบ้านนี่มันไปเลยดิอืมอืมเขาบังหมดสูตรดิ
อืม ค่ะ
ตอนนี้มันก็ทางเดินมันก็โดนเติบแล้วไหมอืมถ้าเบิ่งหลายๆสูตรถ้ามันตรงกันมันก็คือจังมันมันได้ อืม
ค่ะ
แต่เนี่ยเนี่ยมันก็พอได้รถมัน
ค่ะ
ยี่สิบกว่างวดแล้ว
มันรถเที่ยวเนาะ
<laughs> แต่ละสูตรแม่นมันก็เดินถ้ามันเดินต่ออีกงวดนึงมันก็นั่นต่อถ้ามาสามสูตรนี่บ่กล้ารถพร้อมกัน
ค่ะ อืม
อืม
ครับ
เพราะสองสูตรนะ
อืม
อืม
อันนี้สูตรยี่สิบงวดแล้วเนาะปู่เนาะ
อืม แม่นทางมันนี่เด้อเหอะเฮาไปจักงวดแล้วเด็กเขาเจ้าไปดูเขาเจ้าไปวิ่งเงินล้านไปละวิ่งสามล้านนะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดงวดงวดที่สิบเก้าคน
ค่ะ
เด็กวิ่งเนาะ
เด็กวิ่งสองตัวสิมาตัวหนึ่งนะห้าสิบสองงวดงวดมาสามงวดนะเก้า
แต่ว่างวดนี้ท่านมีไปกัน
นี่เด้สองกับ
โอ้
สอง
สามเลย
สองกับสามเนาะ
กับสามเลย
แมน
นี่เพิ่นเขียนลงเลย
อันนี้เป็นเลขแล่นเลขวิ่งแล้วมาได้ต้องว่า
แมน เรียกตามมันทางเดินมันมันยาวถ้ามาเดินมันยาวๆนี่บ่จากนั้นไปได้ดิเราต้องเฮ็ดอันสูตรใหม่มาเพียไว้ <laughs> แต่มีสูตร สูตรหนึ่งนี่ที่อันที่มาประกบกันสูตรที่เขานำกันเดี๋ยวนี้หาบ่สูตรนี่สูตรสามเก้าศูนย์นี่ก็ซ้นกันที่ตารางหนึ่งนี่ประกอบกันเขามาสามงวดแล้ว
อืม
มันก็เดี๋ยวเบิ่งครับกันอืมจากนั้นเอานี่ไปก่อน
ค่ะอันนี้ไปก่อนเนาะปู่เนาะ
แม่น
ค่ะวันนี้ก็สิได้
อืมเอาเลขติด
ขอบคุณปู่หลายๆเนาะค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เอ่อเจริญพรเจริญพร
สาธุค่ะปู่ค่ะ
ซ่องเล่นเนี่ย